สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Vanguards นะครับ และในที่สุดนะครับ <laughs> Familiar ของ Valentine จาก JoJo เนี่ยก็มาสักทีนั่นเองนะตัวนี้ อันนี้เลยนะครับ โดยที่ Familiar ของมันเนี่ยจะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเนี่ยเยอะมากนะครับ ในเรื่องของ damage นะ 700% เลยนะครับ ก็ประมาณคูณ 8 นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนทำความเข้าใจกับ Passive มันเนี่ย เรามาลองอัปเกรดกันก่อนแล้วกัน ท่าโจมตีทั้งหมด 3 ท่านะครับ ท่าแรกเป็น Circle AOE แบบนี้นั่นเองนะ อันนี้ตีหลายฮิต แล้วก็เป็นการยิงปืนนะครับ ก็ ท่าที่2อัปเกรดขั้นที่ 3 นี่เลยนะครับ damage นี่โดดไปเยอะระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์มันสักนิดนะ เหมือนมันแอบ buff มาด้วยนิดนึงนะครับ ในส่วนของร่างต้นนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แต่เหมือนมันจะตีแรงขึ้น อันนี้ไม่รู้ว่ารู้สึกตัวเองหรือเปล่า แต่รู้สึกมันเหมือนมันจะตีแรงขึ้นจริง แต่ก็ช่างมันไปแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ นี่เป็นเอฟเฟกต์การโจมตีท่าที่ 2 นั่นเองนะครับ ไม่ ท่าแรกลืมให้ดูก็ เอาง่ายๆคือมันยิงปืน อัปเกรดขั้นที่ 8 ก็เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีอีกอันหนึ่งนะครับ เป็น Dual Heart นะ Dual Heart Attack นั่นเองนะครับ Duo สิ เอ๊ะ Duel ถูกแล้ว ไม่ ดูผิดนะโทษที ค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 2,100 นะครับ แล้วก็นี่เลย พอเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีขั้นที่ 8 นะ 14,000 นะ damage โดดไป 120,000 เลยนั่นเองนะครับ ลองดูนะ ปึ๊บ ก็เป็นแบบนี้นี่ ฮิต ถ้าจำไม่ผิด ฮิตแรกนะครับ มันจะตีอยู่ประมาณ 6 ฮิตนะ จากที่นับนะครับ ไม่แน่ใจว่านับผิดนับถูก ท่าที่ 2 1 ฮิต แล้วก็ท่าสุดท้าย 1 ฮิตเหมือนกันนะครับ แม่เสียดายนึกว่าจะ 6 ฮิตตลอดนะ โอ้โฮ น่าจะ OP น่าดูถ้า 6 ฮิตนะครับ ช่างมันไปนะครับ ก็อัพตันก็ damage ประมาณนี้เลย 212,000 นะครับ อันนี้มันรู้สึกว่าเหมือนจะ buff damage มาด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นตัวมันนะ ID ที่มีโดน รู้สึกว่าเขาจะเอาคืนไปแล้วช่างมันไปนะครับ แล้วก็ Passive Skill กดตัวนี้เลย สามารถทำได้ตั้งแต่ช่วงที่เกมเริ่มเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะ ก็คือ This is another me นะครับ ก็คือตัวฉันอีกคนอะไรประมาณนี้นะ โดยที่ร่างโคลนของมันเนี่ยจะอยู่ได้ทั้งหมด 20 วินั่นเองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็ร่างโคลนถ้าจะวางเนี่ยจะต้องให้มันฆ่าทั้งหมด 30 ตัวก่อนนั่นเอง นี่เขาก็จะบอกนะว่าสร้างร่างโคลนของ unit ตัวนี้นะครับ 20% ของ damage ที่โชว์ตรงนี้นะ 20% เลยนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่ 50,000 แต่ถ้ามี Familiar นะครับ damage มันจะโดดแบบก้าวกระโดดไปเลยนะ ก็คือบวกคูณ 8 นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,600,000 นะ 1,600,000 แล้วก็อีก 20% ของ 1,600,000 เท่าไหร่ก็ลองนับดูนะครับ นี่ในส่วนของ Familiar นะครับ ที่มันจะเพิ่มเข้ามา มันเพิ่มเข้ามาแล้วล่ะ แต่ว่าเราจะต้องไปฟาร์มก่อนนะครับ โดยการเอาตัว Evo ไป แล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามาสอน Evo กันด้วยนะครับ สำหรับ Passive Familiar เอาจริงรู้สึกว่าให้เราโฟกัสที่เจ้า Passive ที่เพิ่ม damage ถึง 700% กันก่อนน่าจะง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ การที่มันเพิ่ม Passive ที่ทำให้เพิ่ม damage 700%เนี่ยร่างโคลนก็จะได้ด้วยนะครับ อันนี้ขออนุญาตข้าม2 Passive ที่มันเพิ่มมาก่อนแล้วกัน เพราะว่าตรงนี้ตอนที่ตัวละครมันมาน่าจะดูง่ายที่สุดนะครับ แต่ถ้าแปลกันคร่าวๆก็อันที่2เนี่ยเวลาเราวางร่างโคลนแล้วเราขายร่างแรกไอ้ร่างแรกเนี่ยจะย้ายไปที่ร่างโคลนเอาแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเหมือนจะเป็นการ uncap ทำให้ การโคลนร่างของ วาเลนไทน์เนี่ยไม่จำกัดนั่นเอง อันนี้ Meta Infinity แน่นอนจากที่ดูนะ เพราะว่ามันสามารถเพิ่ม damage ได้แบบไม่จำกัดนั่นเองนะครับ อันนี้ตามที่เข้าใจนะ แล้วก็ร่างโคลนเหมือนอยู่ได้ 20 วินั่นเองนะครับ อันนี้ดีมากนะ อย่างน้อยก็ ดูมันจะกลับมาเล่นได้นะ โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการ Evo กันดีกว่านะครับว่า Evo ยังไง บอกเลยว่าตัวนี้มีหลายขั้นตอนมาก เราน่าจะเคยทำคลิปไปแล้ว แต่เดี๋ยวเรามาอธิบายกันว่าทำยังไงบ้างนะครับ
ใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด 20 บาท
สำหรับวิธีการหาตัวละครนะครับ ก็เราจะได้จากการ summon ในตู้นั่นเองนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้อง ไปหา drop ในด่านนะ เราสามารถสุ่มจากตู้ได้นะครับ ซึ่ง ใช้เพชรสุ่มเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ อยู่ที่ดวงเลย เพราะว่าเกมมีตู้ให้เลือกก็จริงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้เลยนะ ก็แล้วแต่ดวงแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ มันจะมีเป็นของพิเศษนะเป็นของพิเศษที่ ทำการต้อง evo เจ้าตัวนี้นะครับ โดยการกด consume นี่หลังจากที่เราได้ครบหมดแล้วเนี่ย เราจะต้องไปเก็บคิวอีก 7,500 นะครับ ของใช้ประมาณนี้เลย สำหรับ Complete Holy Corp ตัวนี้นะครับ Completed Holy Corp ตัวนี้ วิธีการหาง่ายๆเลยคือไปลงเป็น raid นะครับ raid ด่านของมันนั่นเอง Steel Ball Run นั่นเองนะครับ โดยที่ Holy Corp ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีบอกมีโอกาส drop อยู่ที่ 1% นะครับในด่านนะ ตรงนี้ อยู่ไหนเอ่ย ต้องเป็น Act 5 ด้วยนะครับ อันนี้เห็นในวิกิเขาบอกไว้ว่า drop จากการฆ่าไอ้ Sturdy Enemy นะครับ ไม่แน่ใจว่ายังไงนะ ก็คือเหมือนจะ drop จากมอนถึก แต่ก็นั่นแหละตามนี้เลยนะครับ ลองไปเล่นจนกว่าจะได้ดู หลังจากที่เราได้แล้วนะครับ มันจะมี quest เป็น mini quest ย่อยมาให้นะครับ ว่ามันให้ทำอะไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยเราทำได้แค่ quest เดียว เพราะว่าเราถึง quest สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือการฆ่าบอสทั้งหมด 46 ตัว เดี๋ยวเรามี trick ด้วยว่าฆ่าบอสยังไงให้เร็วที่สุดนี่นะครับ สำหรับ quest แรกก็คือ drop เป็นในส่วนไปหาเป็นในเจ้า สะโพกหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรนะครับ ก็คือ drop จากด่านตรงเนี้ย Act 5 นี้เลยนะครับ พอเราได้มาแล้วนะครับ มันก็จะมี quest มา ก็คือให้เราหาเป็นในส่วนของ Holy Lake นะครับ Holy Lake drop จากการฆ่า Puppet Enemy ใน Sand Village นะครับ ก็คือไปลงเป็นด่าน Sand Village นะ Puppet นี่ก็น่าจะเป็นไอตัวร่างแยกของ ด่านของมันเลยนะครับนี่มีน่าจะมีทุกด่านนะสำหรับร่างแยกของมันนะไอ้มอนที่มันมีโล่เยอะๆที่มีผ้าคลุมอะนี่เราสามารถมาดูในนี้ได้นะครับใน Index นะ ถ้ามีแล้วนะครับนี่ Sand Village ตัวนี้เลยพวก Puppet พวกนี้เลยน่าจะ drop หมดทุกตัวนะ เพราะว่าเขาบอกว่า Puppet Enemy ก็คือ drop จากมอนนะครับไม่ได้ drop จากบอสเฮ้ยเหมือนเราจะได้ครบแล้วช่างมันไปนะครับนี่ พอฆ่าเสร็จปุ๊บเราได้มานะครับ มันก็จะได้เป็น Leg มา ถ้าสมมุติเราได้ Leg มาแล้วเนี่ยให้เรามากดที่ Valentine กด Consume ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Leg ได้เลย หรือว่าเลือกที่ขาได้เลยนั่นเองนะครับ ตรงนี้แค่นี้แล้วเสร็จแล้วนะครับ อันแรกแม่ ลิ้นจะพันแล้วโทษที เสร็จแล้วนะครับ quest ที่2นะครับ มันจะมีให้เราไปทำการ หาเป็นในส่วนของแขนนะครับเรียกแขนแล้วกันนะครับ เอาง่ายๆนะ วิธีการหาแขนก็ง่ายๆเลยมาที่ Raid Shop ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดที่ Steel Ball Run นี่เลยนะครับนี่ เจ้า Holy Corpse Arm ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อันที่2ก็อันเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือเป็นเอ๊ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ Eye สิเป็น Arm เสร็จแล้วนะครับมันก็จะถึง quest สุดท้ายแล้ว อันนี้จากที่ดูนะไม่แน่ใจว่าเหมือนจะต้องใช้ Eye ด้วยสิต้องใช้ Eye ด้วยนะครับ ก็คือเหรียญน่ะใช้ขั้นต่ำประมาณ600แล้วนั่นเองนะครับก็ ใช้ Arm ใช้ Eye นะแม่เกือบลืมแล้วโทษทีก็ซื้อทั้ง2อย่างมาเลยนะครับ แล้วก็กด Consume ที่เจ้า Valentine ได้เลย หลังจากที่เรา Consume แล้วมันก็จะเปลี่ยน quest มานะครับ เป็น quest อันสุดท้าย อันนี้เราทำทันนะ เดี๋ยวขึ้นเป็นคลิปให้ดูแล้วกัน quest อันสุดท้ายเนี่ยจะให้เราทำการนำ Valentine ร่างปกติไปฆ่าบอสนะครับจำเป็นจะต้องฆ่าบอสด้วย Valentine เท่านั้น โดยการ last เหมือนกับเอเลนเลยนะครับ ที่จะต้อง last บอสนั่นเอง ถ้าเราไม่ last เนี่ย quest มันจะไม่ขึ้นนะครับ วิธีการทำง่ายๆเลยก็คือไปลงเป็นในส่วนของ Legend Stage ด่าน Beach นั่นเอง อันนี้เรามี trick เล็กๆน้อยๆให้แล้วกันนะครับสำหรับ ตัวละครไหนที่ต้องฆ่าบอสนะครับ ก็ง่ายๆคือมาที่ Legend Stage ด่านนี้เลยนะครับ ก็คือด่าน Beach ตัวนี้นะครับไอ้คุณชี้ Palace เนี่ยไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมช่างมันไปแล้วกันนะครับ แล้วก็เวลาเราเข้าเกมไปแล้วเนี่ยให้เรา re นะครับ re ด่านก็คือเป็น Restart Wave นะครับ ก็คือเริ่มใหม่นั่นแหละ จนได้เป็น Challenge Champion นั่นเองนะครับ มันจะทำให้บอสที่เป็นมือเนี่ยเกิดทุก wave ทุกๆ5 wave นะครับ แปลว่า เราจะลงประมาณ 3-4 ตาเนี่ย ก็จะได้เสร็จ quest ฆ่าบอส 46 ตัวแล้วนี่นะครับบอกเลยว่า quest หนึ่งเนี่ย ทำได้เร็วมากๆนั่นเองโอเคหลังจากที่เราทำ quest เจ้าตัวฆ่าบอส 46 ตัวเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้เป็นเจ้าตัวนี้มานะครับ ก็คือเป็นหัวกะโหลกนะ เสร็จแล้วเราก็ทำการกด use ไปนะครับ เอ๊ย ต้องเรียกว่ามากดที่ตัวละครวาเลนไทน์มากกว่านะครับนี่ มากด consume ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดกินหัวกะโหลกไปเลยแบบนี้นั่นเอง แค่นี้เลยนะครับ เราก็จะได้เป็น complete holy corpse มาแล้วนั่นเองนะครับ เราก็สามารถ evo เจ้าวาเลนไทน์ได้แล้วนั่นเองประมาณนี้เลยสำหรับวิธีการ evo Valentine นะครับจริงๆเราอยากไป ทำตั้งแต่ต้นให้ดูละเอียดแบบละเอียดเลยแต่ว่า เอาว่าเราเอาเป็นการอธิบายแล้วกันนะครับแค่นี้เราก็จะได้ครบแล้วนะครับในส่วนของ Evo เจ้าวาเลนไทน์นี่นะครับเอาง่ายๆเลยนะบอกเลยว่า ไม่ได้ทำยากขนาดนั้นแต่ทำนานแน่นอนอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความนานนะครับนานแน่นอนนะ เราก็ไปเก็บอีก 7,500 คิวแค่นี้เลยเราก็จะได้เป็นในส่วนของวาเลนไทน์ในร่าง Evo มาแล้วนี่ หลังจาก Evo นะครับจะเปลี่ยนจากMythic เป็น Secret เลยแปลว่าเราไม่ต้องทำดาวนะครับเพราะว่าการที่ Evo เป็น Secret หรือว่าเปลี่ยนระดับของจาก Mythic เป็นอีกขั้นหนึ่งเนี่ยมันจะไม่จำเป็นต้องทำดาวก็ได้นี่โอเคก็ประมาณนี้กันนะครับสำหรับวาเลนไทน์ใน ขั้นที่มันวิธีการ Evo แล้วก็ Familiar ของมันนะสำหรับวันนี้นะขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดีนะครับถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปขออภัยด้วยนะครับสามารถเสริมข้อมูลได้ที่คอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ